สวัสดีครับทุกท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดยั้งครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้มีหลายต่อหลายประเด็นนะครับท่านผู้ชมทั้งเรื่องของอนุทินครับท่านปมจีนอะไรประมาณนี้นั้นเนี่ยแล้วก็เรื่องของนายกอิงครับท่านก็ได้ออกมาสวนกับอนุทินนะครับท่านผู้ชมหนักหน่วงกันเลยทีเดียวครับท่านแล้วก็ทักษิณชินวัตรอดีตนายกนะครับท่านผู้ชมได้ไปขึ้นเวทีครับท่านที่เนชั่นอะไรประมาณนี้มากหลายมากล้นนะครับท่านผู้ชมสำหรับเรื่องอะไรจ้าเรื่องการโต้กลับในหลายๆเรื่องนะครับท่านผู้ชมก็ไปที่ติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวครับท่านขณะเดียวกันตอนนี้นะเนี่ยได้เกิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมสำหรับงูเห่าครับท่านพรรคอะไรจ้าเนี่ยพรรคภูมิใจไทยครับท่านโดนเสียนี่แล้วนะครับท่านผู้ชมโดนเสียเองแล้วนะเนี่ยรู้สึกว่าเมื่อวานครับท่านมีการโหวตปม Entertainment Complex ถอนไม่ถอนอะไรประมาณนี้ก็ได้เกิดงูเห่านะครับท่านผู้ชมจากภูมิใจไทยครับท่านประมาณสามคนตอนนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างจ้าลูกเนวินครับท่านจำไม่ได้แล้วมันชื่ออะไรแล้ววะเนี่ยจำไม่ก็จำไม่ได้นะครับท่านที่เคยบอกเนี่ยรู้หรือเปล่าพ่อผมเป็นใครเอ้ยใช่ไหมวะรู้เอ้ยไม่ใช่เออเนี่ยพ่อผมชื่อเนวินนะครับท่านแม่ชื่อนั่นชื่อนี่ว่ากันไปเออชัยชนกเออทำไมวันนี้ดันจำได้วะเป็นอย่างไรบ้างครับท่านทักษิณก็เหมือนกับได้ออกมาพูดนะเนี่ยงูเห่าภูมิใจไทยน่าจะประมาณไม่ต่ำกว่ายี่สิบตัวอะไรประมาณนี้จะเพิ่มเสียงในสภายังไงมันมีแค่นี้แต่แต่เดี๋ยวก็ต้องร้องเพลงหนูเปล่านะทำไมจ๊ะเขามาเองนะแค่ท่านผู้ชมภูมิใจไทยระส่ำอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวหลังจากนั้นครับท่านลูกเนวินเดือดหรือเปล่าไม่รู้อ่ะเนี่ยแต่มีแน่ๆเขียนว่าจ่อเรียกชี้แจงสามสสที่โหวตสวนมติของภูมิใจไทยนะครับท่านผู้ชมเพราะเป็นที่หนักหน่วงอย่างไม่หยุดไม่ยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านด้านอนุทินอันเอ้ยไม่ใช่อนุทินสิวะอนุทินนะครับท่านผู้ชมช็อกตาตั้งพังคาที่กันเลยทีเดียวหรือเปล่านะเนี่ยหลังจากออกมาบอกครับท่านเหมือนกับว่าเนี่ยที่จะถอนเอ้ยหรือไม่ถอน Entertainment Complex นะเนี่ยเพราะสีจิ้นผิงนะครับท่านผู้ชมรู้สึกว่าเหมือนกับไม่สบายใจนะเนี่ยมีการพูดถึง สองสาม ครั้งนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าตอนไปเจอกันที่ไหนแล้วครับท่านเป็นอย่างไรต่อจ้าก็เลยเอามาโยงนะครับท่านผู้ชมประชากรทั้งหลายนะเนี่ยก็ต่างเข้าใจกันแบบนี้ครับท่านเฮ้ยแล้วมันเกี่ยวอะไรกับจีนวะเนี่ยไทยจะมี Entertainment Complex ไม่มี Entertainment Complex อะไรประมาณนี้ทำไมก็เฮ้ยกูไม่ใช่ขี้ข้าจีนนะครับท่านผู้ชมเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าอนุทินก็ออกมาโต้พลวันนะครับท่านผู้ชมบอกไม่ใช่แบบนั้นนะเนี่ยไม่ได้หมายถึงแบบนั้นปมที่อะไรวะเนี่ย ไอ้ได้ออกมาสวนเดือดนะครับท่านผู้ชมกับนายกอิงอะไรประมาณนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าก็โดนนายกอิงเสยหัวทิ่มหัวตำอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมพังแบบไม่ยั้งไม่หยุดกันเลยทีเดียวครับท่านมาแล้วจ้าอิงนะครับท่านผู้ชมท่านอนุทินแล้วเนี่ยท่านรัฐมนตรีมหาดไทยที่เป็นอดีตไปแล้วเนี่ยออกไปได้ไม่นานนะเนี่ยเฮ้ยความจำก็สั้นเสียแล้วลืมเสียแล้วว่านักท่องเที่ยวจีนไม่มาไทยเพราะอะไรจ้าเนี่ยเพราะความปลอดภัยเป็นเรื่องของมหาดไทยหรือเปล่านะเนี่ยในการคุมความปลอดภัยไหนจะเรื่อง call center เรื่องการตัดน้ำตัดไฟตอนนั้นจะตัดทีก็ยากตัดยากตัดเย็นนะเนี่ยต้องสั่งแล้วสั่งอีกแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าอิงทิ้งท้ายไม่ไม่ทราบว่าได้จดบ้างหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมอะไรต่างๆที่เคยสั่งไปอะไรประมาณนี้เฮ้ยผมเข้ามาฟังนะครับท่านผู้ชมมันเหมือนกับว่าเนี่ยบอกพูดหูซ้ายทะลุหูขวาพูดอืมอืมทะลุหู จุดๆอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมก็ไปที่น่าติดตามอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านเกิดอะไรขึ้นต่อทีนี้จ๊ะทีนี้ก็วุ่นนะครับท่านผู้ชมเรื่อง Entertainment Complex ครับท่านหลังจากที่พิธีกรนะครับท่านผู้ชมเนชั่นนั้นเนี่ยได้ทำการถามอดีตนายกทักษิณเฮ้ย Entertainment Complex นั่นเนี่ยภูมิใจไทยเห็นด้วยนะเห็นด้วยแต่ว่าต้องไม่มีคาสิโนนะครับท่านผู้ชมเป็นอย่างไรต่อจ๊ะเนี่ยทักษิณก็ฟาดกลับอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมนานๆทีครับท่านแต่ว่าโอ้ยแทบจะไม่มีที่ยืนกันเลยหรือเปล่านั่นเนี่ยสำหรับอนุทินใครได้ใครเสียไม่รู้แต่ทักษิณบอกกลับไปนะเนี่ยอ๋อถ้าเกิดจะให้แบบนั้นนะเหรอมี Entertainment Complex แต่ต้องไม่มีคาสิโนก็ให้ชิโนไทยก็คือบริษัทเก่าของอนุทินนะครับท่านอย่างนั้นก็ให้ชิโนไทยมาทำเลยเดี๋ยวผมจะหาที่ให้และยังไงต่อทำ Entertainment Complex แบบไม่มีคาสิโนอย่างที่ว่านะครับท่านผู้ชมฟังดอกแรกกระแทกกลางกระบาลกันเลยทีเดียวครับท่านพร้อมกันนี้นะเนี่ยอดีตนายกทักษิณได้ฝากถึงขาประจำผมนะเป็นมาตั้งยี่สิบแล้วยี่สิบปีแล้วนะก่อนที่พ่อผมตายลืมถามพ่อผมไปมีปัญหาอะไรกับพ่อมันหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมโอ้ยเจ็บปวดนะครับท่านผู้ชมไม่หยุดไม่ยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านพ่อผมนะเนี่ยเอ้ยตายมาแล้วยี่สิบปีก่อนพ่อผมจะตุยไปนะเนี่ยลืมถามว่าพ่อผมไปมีปัญหากับไอ้พวกส้นตีนส้นมือนั้นเนี่ยขาประจำนี้หรือเปล่านะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าขาประจำไหนครับท่านเฮ้ยแต่ขาประจำน่าจะมีอยู่ไม่กี่คนนะครับท่านผู้ชมเหมือนกับว่าชั่วชีวิตนี้กูหาอะไรได้ไม่ค่อยดีแล้วเว้ยเท่ากับการจัดม็อบหรือไม่อะไรประมาณนี้ผมได้ยินชาวบ้านพูดแบบนี้เราสะเทือนใจเสียนี่นะครับท่านผู้ชมบอกเขาว่าว่าอะไรดีวะเอ้ย อย่าพูดแบบนั้นเอออย่าพูดแบบนั้นเพราะอะไรจ๊ะมันดีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมก็ไปที่ติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวครับท่านทีนี้นั้นเนี่ยก็ได้มีการออกมาวิเคราะห์นะครับท่านผู้ชมแบบนี้อนุทินนั้นเนี่ยเสียมากกว่าได้หรือได้มากกว่าเสียนะครับท่านผู้ชมปม Entertainment Complex อะไรประมาณนี้ที่โอ้ยอ้างว่าประเทศจีนอย่างนั้นอย่างนี้ครับท่าน ประชาชนก็แห่ทัวร์ลงนะครับท่านผู้ชมอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวเอาเจออีกแล้วเว้ยเฮ้ยอนุทินอ่วมต่อนะเนี่ยทักษิณซัดอนุทินปมนักท่องเที่ยวจีนลดอะไรเนี่ยเอี่ยวคอมเพล็กนะครับท่านเอี่ยวคอมเพล็กอืม ท้าชิโนไทยเออบริษัทของอนุทินนั้นเนี่ยทำได้โดยไม่มีคาสิโนจะหาที่ให้นะครับท่านผู้ชม ไม่ให้ค่ากันเลยทีเดียวครับท่านก็ไปที่น่าติดตามนั่นเนี่ยแล้วก็ทักษิณก็เชื่อการเมืองยังไม่ถึงทางตันแม้นายกถูกพักหน้าที่รัฐบาลก็ไม่ตกอับเพราะพ่อนายกยังอยู่นะเนี่ยเน็บพวกขาประจำตามลาวีตลอดยี่สิบปีแกก็ลืมไปนะครับท่านผู้ชมทักษิณลืมถามพ่อแกก่อนที่จะจุดไปนะครับท่านผู้ชมจุดจุดไปนะเนี่ยว่าพวกมันนี้เคยมีปัญหาอะไรกับพ่อผมหรือเปล่าครับท่านโอ้ยเจ็บปวดนะครับท่านผู้ชมยังไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านอิงก็ดันโต้ซะแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนี่มันก็ไร้ที่ยืนกันเลยทีเดียวหรือเปล่านะเนี่ย โอ้โห นึกไปแล้วเจ็บนะครับท่านผู้ชมอีกทีสิวะอิงก็สวนกลับไปอ๋อท่านอดีตมหาดไทยนะเนี่ยออกไปได้ไม่นานความจำสั้นเสียแล้วลืมแล้วเหรอเนี่ยเรื่องการท่องเที่ยวของจีนที่ไม่มาไทยเพราะอะไรจะเนี่ยความปลอดภัยความปลอดภัยก็เป็นหน้าที่ของมหาดไทยแสดงว่าที่ไม่มานี้ความปลอดภัยไม่ค่อยมีเพราะอะไรจะเนี่ยมีใครบางคนเป็นมหาดไทยหรือเปล่าเลยไม่มีความปลอดภัยอะไรประมาณนี้นะครับท่านถ้าความเข้าใจของผมไหนจะทั้งเรื่อง call center เว้ยเฮ้ยลำบากลำบนจริงๆนะเนี่ยสั่งตัดน้ำตัดไฟก็ไม่ตัดนะครับท่านผู้ชมทำไมมึงทำเชื่องช้าไม่ทราบว่าที่สั่งสั่งไปนะเนี่ยได้จดบ้างหรือเปล่านะเนี่ยใส่กระโหลกชะโงกดูเงาเว้ยไม่ใช่โอ้ตายแล้วกูท่านประธานไม่ได้ยกมือนานลืมท่านประธานไปเลยเป็นอะไรจ๊ะอืมอืมออกกำลังกายนะครับท่านถอนคำพูดในสองประโยคหลังเมื่อกี้ลืมไปแล้วครับท่านก็พังคาเมนกันเลยทีเดียวนะเนี่ยอนุทินจะเป็นอย่างไรต่อไปวะเนี่ยหลังจากนี้นะเนี่ยโดนล็อกเป้าแล้วหรือไม่นะครับท่านผู้ชมแทบพังคาลูเมนกันเลยทีเดียวครับท่านอิงน็อกนะครับท่านผู้ชมน็อกแบบนี้นะเนี่ยอาจจะเป็นน็อกมืดด้วยนะครับท่านงูเห่าก็มีอีกไม่ต่ำกว่ายี่สิบตัวนะครับท่านผู้ชมอย่างที่ทักษิณเปรยๆไว้หรือเปล่าไม่รู้จะจริงหรือเปล่าไม่รู้นะเนี่ยแต่ว่าปั่นป่วนแล้วนะครับท่านผู้ชมถ้าผมเป็นเจ้าของพรรคชิบหายแล้วมึงยี่สิบตัวคนไหนบ้างวะเนี่ยมันอยู่รอบล้อมเราไปหมดเลยแต่เราไม่สามารถรู้ได้นะเนี่ยว่ามีคนไหนบ้างนะครับท่านผู้ชมจะทยอยออกมาเรื่อยๆครับท่านเฮ้ยก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีขณะเดียวกันฮุนเซนนะครับท่านผู้ชมเจอทักษิณซัดครับท่านแทบพังคาเฮ้ยเขมรกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมทักษิณบอกเนี่ยหลังจากพิธีกรถามอะไรสักอย่างผมก็ได้โทรไปบอกเฮ้ยไอ้หวดไอ้หวดคือใครจ๊ะคือล่ามแปลภาษานะครับท่านของฮุนเซนอะไรนี่เฮ้ยมึงไปบอกเจ้านายมึงทีซิเนี่ยฮุนเซนนะเนี่ยลูกเราเป็นผู้นำทั้งสองประเทศมึงจะรบกับกูใช่ไหมจะทำสงครามกันหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นอย่างไรต่อจ๊ะฮุนเซนเดือดดิ้นนะครับท่านผู้ชมยังไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านโอ้ยยิ่งออกมาก็ยิ่งขายขี้หน้านะครับท่านผู้ชมชาวบ้านพูดกันแบบนี้นะเนี่ยผมสะเทือนใจเสียนี่กระไรนะเนี่ยบอกแบบนี้ได้อย่างไรรู้ไหมนะเนี่ยฮุนเซนเขาโดนหมายแดงสหรัฐไปยังวะ โอ้ยหนักหน่วงนะครับท่านผู้ชมมันก็ไม่รู้ว่าอีทำผืนดีครับท่านแต่เดี๋ยวก่อนนะเนี่ยตอนนี้อิงก็ยังคงเฉิดฉายนะครับท่านผู้ชมสลิมล่ำให้ครับท่านดีใจได้ไม่ทันได้สองวันทีนะเนี่ยกลับมาเป็นรัฐมนตรีวัฒนธรรมอีกแล้วทีนี้ก็มีการจับผิดเรื่องถอดสายบัวอย่างนั้นจับผิดเรื่องถอดสายบัวอย่างนี้ท่านก็ไป search ดูนะครับท่านการถอดสายบัวแบบแบบไหนแล้ววะพระราชพิธีเหรอเอ้ยเออว่ะจำประโยคหลังไม่ได้ครับท่านอ่ะไม่เป็นไรบือบือไปก่อนนะเนี่ยโดนจับผิดยันการถอดสายบัวนะครับท่านผู้ชมวันก่อนยิ้มก็มีปัญหาเรื่องอะไรจ๊ะทำไมยิ้มนะครับท่านสลิมดูเซ็งไปซะทุกอย่างแล้วนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับอันนี้แล้วครับท่านหลังจากที่ใช้เวลาช่วงนานตาปีนะเนี่ยหมอไม้ชี้ผู้เชี่ยวชาญเรื่องการผ่าผีผ่าศพนะครับท่านก็ได้เดินหน้านะครับท่านผู้ชมในการเป็นสวสำหรับเขาคนนี้ใครเหรอจ๊ะอือหือ โอ้โหใจหายเล็กน้อยถึงปานกลางใจสั่นเลยนะครับท่านผู้ชมเห็นคนนี้ครับท่านโอ้ยโฉมงามเสียนี่กระไรมาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยหมอไม้ชี้ใครล่ะจ๊ะเนี่ยหมอพรทิพย์ครับท่านโพสต์เดือดกรรมกำลังไล่ล่าทำร้ายลูกตัวเองโทษคนอื่นอะไรประมาณนี้ว้ายตายแล้วตายแล้วนะเนี่ยหมอพรทิพย์หมายถึงใครเหรอเนี่ยเฮ้ยยังไม่ทันได้ไปอ่านหัวนะครับท่านผู้ชมทำไมถึงไม่ไปอ่านหัวจ๊ะดูแค่นี้พอแล้วครับท่านอ๋อลืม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 ทำไมจ๊ะเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวท่านทั้งหลายกินข้าวอยู่นะครับท่านผู้ชมอาจจะเห็นว่าผมเป็นใครภัยสังคมขึ้นมาทันทีเลยนะเนี่ยของดีๆมึงไม่เอามาโชว์ไอ้ไม่ใช่เออนี่ดีอยู่แล้วโอ้ยหมอพรทิพย์แกดีอยู่แล้วนะครับท่านก็หนักหน่วงไม่หยุดไม่ยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านสอดประสานกับใครจ๊ะสอดประสานกับเศรษฐาทวีสินอดีตนายกครับท่านให้กำลังใจอุ๊งอิ๊งนั่นเนี่ยโต้กับอนุทินแทบทรุดลงดินกันเลยทีเดียวบอกว่าเนี่ยคาสิโนไม่เกี่ยวนักท่องเที่ยวหดนะครับท่านผู้ชมเศรษฐาโผให้กำลังใจอุ๊งอิ๊งครับท่านลุกขึ้นสู้นะเนี่ยเชื่อมีกำลังใจเต็มเปี่ยมครับท่านส่วนคดีความเป็นไปตามกระบวนการบอกชัยเกษมนะเนี่ยก๊อกที่สามของเพื่อไทยโต้กับอนุทินครับท่านนักท่องเที่ยวจีนลดไม่เกี่ยวคาสิโนเออ อืม มันจะเกี่ยวกับคาสิ Entertainment Complex ได้อย่างไรวะเนี่ยอ่าก็ไม่ต้องสร้างครับท่านอยู่กันแบบนี้นะเนี่ยมีคาสิโนมันก็เหมือนมีเมรุนะครับท่านผู้ชมไม่ตายก็ไม่ต้องเผาครับท่านไม่เล่นก็ไม่ได้เข้านะครับท่านผู้ชมทีนี้อนุทินอยู่ไม่ถูกนะครับท่านผู้ชมออกมาดิ้นกันเลยทีเดียวครับท่านประมาณนี้นะเนี่ยบอกไม่มีใส่สีตีไข่ปัดแฉว่าสีจิ้นผิงไม่พอใจคาสิโนนะครับท่าน แบบนี้จะเกิดอะไรขึ้นต่อจ๊ะ หลายฝ่ายได้ตั้งคำถามนะเนี่ยเฮ้ยทำทำไมต้องฟังอะไรวะเนี่ยจีนถ้าเกิดจีนอยากจะนู้นอยากจะนี้ก็ต้องฟังหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมอนุทินก็ปัดโต้พลวันเลยนะครับท่านน่าจะไม่ทันแล้วหรือเปล่านะเนี่ยอนุทินเดือดครับท่านปัดแฉสีจิ้นผิงไม่พอใจคาสิโนทำนักท่องเที่ยวจีนลดยันไม่มีใส่สีตีไข่อิงเหรอจ้าอิงบอกเนี่ยมึงใส่สีตีไข่อะไรประมาณนี้แต่ก็ไม่ได้พูดนะครับท่านผู้ชมเอาแล้วเว้ยค่อยสวนเดือดนะครับท่านไม่รู้ใครจะน็อกมืดไปก่อนนะเนี่ยอิงมาสวนเดือดอนุทินโพสใส่สีตีไข่นะเนี่ยปมถูกจีนแบนเพราะคาสิโนอะไรประมาณนี้โอ้ยผมชอบประโยคนี้มากเลยนะเนี่ย เออปมถูกจีนแบนคาสิโนแล้วก็มีหัวเราะนะครับท่านผู้ชมออกไปไม่นานก็ลืมซะแล้วไม่รู้ว่าเป็นตอนรัฐมนตรีได้จดอะไรบ้างหรือเปล่าเพราะเคยสั่งตัดน้ำตัดไฟคอลเซ็นเตอร์แต่ต้องสั่งแล้วสั่งอีกนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดเป็นผมนั้นเนี่ยโดนแม่สวดยับเลยนะครับท่านสั่งอะไรวะเนี่ยปากจะถึงรูหูแล้วนะครับท่านผู้ชมไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลยนะเนี่ยทำไมมึงไม่มีพัฒนาการแบบนั้นแบบนี้มีหรือเปล่าจ๊ะยังไม่มีนะครับท่านผู้ชมโอ้ยบ้านผมขอรับมีอะไรจ้าลูกน้อยไม่ไม่ใช่มันเวอร์เกินครับท่าน โอ้ยตอนนี้ก็เรียกว่าคมในฝักแล้วนะครับท่านผู้ชมแล้วทีนี้จตุพรกูจะอยู่อย่างไรวะเนี่ยเมื่อกี้เลื่อนผ่านไปเจอลางๆนะครับท่านผู้ชมดูเหมือนว่าสลิ่มทั้งหลายแหละครับท่านตอนนี้ดิ้นกันหางจุกตูกันเลยทีเดียวหรือเปล่าตามที่ป้าผัวลุงข้างบ้านวิ่งมาปรึกษาผมผมก็ไม่รู้จะบอกป้าผัวลุงข้างบ้านยังไงหลายคนก็ถามเหลือเกินนะเนี่ยป้าผัวลุงข้างบ้านคือใครเออมันยังไงว่าป้าแล้วก็เป็นผัวของลุงข้างบ้านนะครับท่านผู้ชมมาแล้วจ้าจตุพรเดือดหรือเปล่าไม่รู้แต่รู้ว่าจตุพรมาแล้วเนี่ยเนี่ยจับพิรุธทักษิณจ้อปมอะไรว่าจ้อถอนคาสิโน ซอฟต์พาวเวอร์อะไรวะซัดฮุนเซนอะไรประมาณนี้อืมมันก็มั่วไปหมดแล้วนะครับท่านผู้ชม โอ้ยอะไรวะ เต้นกว่าหมอพรทิพย์อีกนะครับท่านเฮ้ยคุณตู่จตุพรเขาจะทำการหน้าปากแบบ ไอ้อ๋อไอ้ไพบูลย์อะไรประมาณนี้หรือเปล่าบอกไม่ใช่ว่านั้นผิดคนนะครับท่านแล้วทีนี้เออว่ะเฮ้ยเออใช่เฮ้ยแล้วทีนี้ม็อบจะหาคอนเทนต์อะไรอีกนะครับท่านผู้ชมจตุพรเคยออกมาก่อนหน้านี้นะครับท่านเอาเราเว้ยเฮ้ยพี่น้องแล้วเนี่ยเรามาช่วยจัดม็อบกันหน่อยนะเนี่ยพี่น้องประชาชนทั้งหลายไปหาซื้อเสื้อนะเนี่ยถามเสื้อซื้อทำไมนะเนี่ยกูซื้อเสื้อ Nut View ตัวสี่ร้อยใส่ไม่ดีกว่าแล้วบอกเฮ้ยไม่ใช่ไม่เกี่ยว จะทำม็อบเสื้อขาวนะครับท่านผู้ชมม็อบคนใส่เสื้อขาวครับท่านเราก็พยายามหลีกสีนั้นสีนี้นั่นเนี่ยประชาชนจะได้มาอย่างมั่นใจม็อบเสื้อขาวครับท่าน ลุยต้านคาสิโนตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างจ้าไม่มีคาสิโนให้ต้านแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าม็อบไอ้เสื้อขาวนี่ก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นม็อบแรกม็อบเดียวหรือเปล่าว่าที่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็อะไรวะดับไปในเวลารวดเร็วเหลือเกินนะครับท่านผู้ชม หนักหน่วงไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านส่วนม็อบคปทล่ะจ้าไม่รู้ว่าแตกหักกับแกนนำชุดเก่าหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมหลายภาคส่วนล่ำลือมาอย่างนี้แล้วเนี่ยเพราะตอนนี้เริ่มออกมาซัดภูมิใจไทยแล้วว่าเฮ้ยฝากถึงรองนายกอ้วนภูมิธรรมรักษาการนายกอยู่ตอนนี้จัดการเขากระแด่งเขากระโดนนะเนี่ยเออเขากระโดงนะครับท่านผู้ชมตรงนั้นตรงนี้ด้วยอะไรประมาณนี้ได้ยินแล้วแปลกใจเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมแต่ผมก็ยังยืนยันครับท่านว่าพวกม็อบคปทอะไรประมาณนี้มันไม่เข้าถามไม่เข้าเรื่องอะไรจ๊ะไม่เข้าท่าถ้าเกิดจะต้องใส่สูทนะครับท่านผู้ชมเป็นม็อบที่ใส่สูทแล้วแม่งเกิดมาชั่วนาตาปีอะไรที่ใส่สูทไม่ค่อยขึ้นถ้าผมเป็นเจ้าของแบรนด์นะครับท่าน ส่องดู เฮ้ย ซี อี โอ เฮ้ยนี่ เนี่ยเขาใส่สูทของเรานะเนี่ยจริงเหรอวะเนี่ยทำทำยังไงดีไปซื้อคืน ทำไมต้องไปซื้อคืนเสียชื่อแบรนด์หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดเป็นแบบนั้นนะเนี่ยก็คงไม่มีทางเกิดนะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดผมเป็นเจ้าของแบรนด์กูต้องซื้อคืนแน่เลยเพราะอะไรจ๊ะมันดูอือหือเอ้ยมันดูอดจากปากแห้งดีนะครับท่านผู้ชมหรือเปล่าว่าก็ไม่อาจแน่ใจก็เป็นที่น่าติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมนี่ส่วนตอนนี้เป็นอย่างไรต่อจ๊ะส่วนนี้ก็ติดตามนะครับท่านผู้ชมเรื่องจะมีการ ไอ้ประเด็นหัวสวอะไรประมาณนี้ครับท่านว่าจะไปถึงไหนนะเนี่ยโอ้ยแล้วม็อบมึงมาเฮลเฮลข้างทำเนียบตอนนี้นะครับท่านผู้ชม มันเหลือประเด็นอะไรแล้วบ้างวะม็อบไอ้คปทนะครับท่านผู้ชมดูแล้วก็ไม่ค่อยมีอนาคตเลยว่ะนั่นเนี่ยแต่ละคนดูเหมือนว่าเวลาจะเหลือน้อยเต็มทีแล้วนั่นเนี่ยสำหรับอะไรจ๊ะอายุนะครับท่านผู้ชมมองไปข้างหน้าไม่ค่อยเห็นอะไรแล้วครับท่านเพราะอะไรจ๊ะเนี่ยโอ้ยแต่ละคนมันดูโซโหนิรันโทเสียนี่กับอะไรนะครับท่านอ๋อเจอหัวแล้วอนุทินจี้ยกเลิกร่างกาซิโนกฎหมายกาซิโนถาวรเผยสีจิ้นผิงเคยเตือนเตือนอิงบนเวทีผู้นำสามครั้งแต่ยังดันทุลังทุลังจะทำ ส่งผลนักท่องเที่ยวจีนหายครับท่าน แล้วทำไมวะ จะมาไม่มาก็ไม่ใช่ปัญหาหรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ยประเทศนั้นบอกเอาตรงนี้ห้ามทำเฮ้ยประเทศอะไรวะเนี่ยเอธิโอเปียแล้วกันเว้ยเฮ้ยหรือว่าอะไรก็ได้เนี่ยยุคไฮเลเซลัสซี่บอกเฮ้ยไอ้นี่ห้ามทำไอ้นี่ใหม่แล้วไอ้นี่ห้ามทำก็อยู่กันแบบเบลอๆแบบนี้นะครับท่านผู้ชมตักดินแล้วก็อะไรต่อจะเนี่ยกินยากกันไปครับท่านอืมหนักหน่วงนะครับท่านผู้ชมไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวตอนนี้เอ่อทักษิณช็อกและโกรธมากซัดฮุนเซนเจ้าเล่ห์พลาดที่คบคนแบบนี้มั่นใจสงครามไม่เกิดนะครับท่านผู้ชมฮุนเซนก็ออกมาดิ้นพลาดไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวโอ้ยผมเห็นอันนึงแล้วมันตลกเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าเอ้ยช็อตไหนแล้ววะเนี่ยประมาณไหนจ๊ะ ไม่รู้ว่าใครไปทำคลิปนะครับท่านผู้ชม อันนี้ไม่ได้พูดถึงใครแล้วนะเนี่ย ตัดก่อนคัดก่อนบือบือ เนี่ยขอได้ไหมนะเนี่ยสามร้อยในการทำสงครามจุดๆจากขอเป็น True Money สามร้อยบาทหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะเนี่ยถ้าเกิดได้แล้วเดี๋ยวจะสมทบทุนไปกับคืนอะไรประมาณนี้โอ้ยก็ทำให้ผู้นำบางประเทศเดือดนะครับท่านไอ้คนนั้นเอาไปใส่เสียงไป search ดูได้คลิปขายชากังลาวนะเนี่ยพากย์เสียงใหม่ครับท่านเป็น เอ ไอ สวัสดีนะทุกคนเดินไปเดินมาคงจะเหนื่อยกันน่าดูมาซื้อชากังลาวของเราดีกว่าอะไรประมาณนี้โอ้ยก็เป็นคลิปฮุนเซนนะครับท่านผู้ชมโอ้ยคนไปพากย์เสียงใหม่นี่ก็สุดยอดเหลือล้นยิ่งกว่าเวรลอยทนเหลือหลายกันเลยทีเดียวครับท่านก็ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดนะเนี่ยโดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมประชาธิปัตย์ก็รู้สึกว่าจะมีชวนหลีกภัยครับท่านชวนยังหลีกภัยแล้วใครจะไม่หลีกกูนะครับท่านผู้ชมแล้วเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะเนี่ยโอ้ยก็ยังทำอะไรล้มทักษิณไม่ได้นะครับท่านวันนี้นิพนธ์ออกมาอีกแล้วประชาธิปัตย์จบแล้วจริงๆนิพนธ์บุญญามณีน่าจะเป็นลูกน้องชวนอีกทีนะเนี่ยบอกผิดหวังประชาธิปัตย์ทำผิดซ้ำซากซ้ำสองสอบผิดกฎหมายพรรคการเมืองเรื่องอะไรวะ โอดไม่เคยคิดเจ็ดสิบเก้าปีโอ้ยประชาธิปัตย์หมดสิ้นแล้วว้ายตายแล้วตายแล้วตายแล้วเรื่องอะไรจ๊ะเนี่ยมันเพิ่งรู้เหรอวะเนี่ยเอาแล้วเว้ยเฮ้ยริ้วล้อประชาธิปัตย์เดือดประชาธิปัตย์ทำผิดซ้ำสองปมให้สัตยาบันร้องหลังไม่ใช่ร้องหลังไม่ใช่ย้อนหลัง ลองรับรองกูจะไปรองรับอีกแล้ว เข้าร่วมรัฐบาลเสนอชื่อรัฐมนตรีเท่ากับนิรโทษตัวเองโดยพลการเข้าข่ายผิดกฎหมายโอ้ยไม่คิดว่าเจ็ดสิบเก้าปีประชาธิปัตย์จบสิ้นแล้วอะไรประมาณนี้กูนึกว่าจบไปก่อนหน้านี้ซะแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าอีทำผือดีครับท่าน อืม ศพช่อง มันก็จะมีข่าวสลิมบางข่าวนะครับท่าน วันก่อนสวนดุสิตโพลออกมาบอกนะเนี่ยสำรวจผลครับท่านเฮ้ยสำรวจประชากรมานะเนี่ยประชากรส่วนใหญ่ไม่สนใจไปม็อบนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ไอ้ข่าวสลิมช่องหนึ่งนะครับท่านเอาไปพาดหัวเลยนะเนี่ยโอ้โพชี้ชี้อะไรวะกูนั่งก็ไปดูคนส่วนคนไทยส่วนใหญ่หนุนม็อบนะครับท่านผู้ชมมันจะเป็นสื่อสลิมส้นตีนส้นมือสื่อเดียวนะครับท่านที่อะไรประมาณนี้แต่แต่แต่ไม่ใช่ท็อปนิวนะครับท่านผู้ชมท็อปนิวนี้เขายังไม่ถึงขนาดนี้ครับท่านเพราะไม่รู้ว่าเป็นผือต่อนะเนี่ยหลังจากนี้นะครับท่านผู้ชมจับตามองครับท่านตอนนี้หลายคนก็ถามหานะเนี่ยเฮ้ยพวกดารากปปสดาราสลิมลอดช่องเก่าๆหายไปไหนหมดนะครับท่านก็ไม่ได้หายนะครับท่านผู้ชมแต่ก็โผล่มากันคนสองคนครับท่านพี่ม้าอรนภาก็ยังคง ให้กำลังใจม็อบนะเนี่ยแม้ฝนจะตกม็อบก็ยังได้กำลังใจจากพี่ม้านะครับท่านผู้ชมมันทำให้ผมขนลุกขนพองสยองก้าวเว้ยไม่ใช่โอ้ยไม่มีขนลุกขนพองเสียนี่อะไรนะเนี่ยอยากจะบึ่งรถนะครับท่านผู้ชมไปไหนจะเนี่ยไปซื้อห่อหมกนะครับท่านแต่ก็ไม่รู้ว่าจะขายอยู่อีกหรือเปล่าอะไรประมาณนี้บางคนก็ไปค่อนแกะแกนะเนี่ยม้าอรนภาทำไมตกอับถึงขั้นไปขายห่อหมกอะไรประมาณนี้โอ้ยขายเล่นๆนะครับท่านผู้ชมตัวจริงโคตรรวยเลยครับท่านสำหรับคุณม้าอรนภาพี่ม้าอะไรประมาณนี้ แต่ก่อนเห็นแกบ่อยที่ไหนจ๊ะเดอะสตาร์นะครับท่านอะไรนี่มา มาทำอะไรจ๊ะมาประกวดนะครับท่านผู้ชม มันทำแบบนี้ได้อย่างไรนะเนี่ยฮะเธอมันแต่งตัวแบบนี้ออกไปออกไปไม่ตัดสิน หลายคนนะครับท่านผู้ชมกูนึกในใจเลยกูจะไม่ไปให้ด่าแน่นอนครับท่านสำหรับที่ไหนจ๊ะตอนนั้นเดอะสตาร์นะครับท่านผู้ชมม้าอรนภาเป็นหนึ่งในอะไรวะ commentator คนคัดเลือกคนเข้าคนออกครับท่านอ่าเออเมื่อวานนี่ว่าอะไรว่าอ่าเอออ่าเออเมื่อวานนี้ก็ขยื่นขย่นนะครับท่านผู้ชมต้องใช้คำว่าขยื่นขย่งเลยครับท่านสำหรับอะไรจ๊ะเนี่ยม็อบคปทครับท่านโอ้ยยังไม่พังนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ยังไม่ตายด้วยครับท่านมาแล้วนะเนี่ยธงเต็มเลยนะครับท่านบุกทำเนียบอะไรประมาณนี้เอ้ไม่ใช่สภาหรือทำเนียบแล้วว่าที่ไหนไม่รู้นะครับท่านผู้ชมแต่สภาพรู้ๆนะครับท่านหน้าโซโหนิรันโทเหลือเกินโซโหนิรันโทก็แบบอดอยากปากแห้งหรือไม่นะเนี่ยอันนี้ชาวบ้านตั้งคำถามผมก็เข้าไปส่องดู มันกี่คนกันแน่วะเนี่ยบางคนก็บอกสามสิบกว่าคนเพราะอะไรเจ้าเนี่ยมองคนไม่เห็นธงมันเยอะเกินนะครับท่านผู้ชมบางคนก็บอกว่าห้าสิบคนอะไรประมาณนี้เอ้าไม่ใช่เป็นร้อยเหรอ ไม่น่าจะถึงนะครับท่านแล้วนึกดูนะเนี่ยถ้าเกิดสมมติผมเป็นคนจัดม็อบอืมคปทนะครับท่านผู้ชมจัดมาตั้งนานแล้วนะเนี่ยพอสักพักเป็นอย่างไรบ้างจ้าสักพักสนธิลิ้มทองกุลมาเว้ยเฮ้ยจตุพรมานะเนี่ยไม่ใช่มาร่วมคปทมาจัดม็อบใหม่นะครับท่านผู้ชมใช้เวลาสาม สี่ ห้า หกวันเองอะไรประมาณนี้ไอ้เหี้ยนั้นจัดไปสองปีแล้วเกิดอะไรขึ้นจ้าคนกลับมาร่วมกับสนธิกับจตุพรเยอะนะครับท่านผู้ชมไอ้ม็อบนี้ล่ะจ้าแม่ยิ่งโดนเปรียบเทียบนะครับท่านกูนี่ไร้ซึ่งศักยภาพจริงๆเลยนะเนี่ยถ้าเป็นผมนะครับท่านผู้ชมกลับไปมุดดินหายแล้วครับท่านธรณีสูบร่างกูไปซะตรงนี้เลยได้ไหม เฮ้ยอาจจะน้อยใจนะเนี่ย ทำไมพอพวกนี้เข้ามาเราไม่เป็นดาวเด่นเลยวะเนี่ยสำหรับคปทคปทไม่เด่นละดีแล้วใส่สูทมึงยังใส่ไม่ขึ้นเลยนะเนี่ยถึงขั้นเจ้าของแบรนด์ต้องซื้อคืนนะครับท่านผู้ชมหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรต้องจับตามองครับท่านขณะเดียวกันนายกอิงก็คมในฝักนะครับท่านผู้ชมหัก น็อกกันเลยทีเดียวครับท่านอันนี้เราอาจจะเรียกแบบน็อกมืดได้อีกแล้วนะครับท่านผู้ชมรอบวงทันทีครับท่านแหม รัฐมนตรีมหาดไทยนี่นะอดีตไปแล้วนะเนี่ยไอ้คนเก่าเนี่ยสั่งอะไรก็สั่งยากสั่งเย็นนะเนี่ยปากจะฉีกถึงรูหูแล้วแม่มึงยังไม่ฟังคำสั่งเลยแม่หัดจดอะไรเสียบ้างไม่รู้ว่าเคยจดอะไรไหมสั่งหนึ่งได้สองนะครับท่านผู้ชมสั่งซีอิ๊วครับท่านไปซื้อน้ำปลาอะไรมาประมาณนี้อันนี้ถ้าเกิดถอดความแบบบ้านๆนะครับท่านผู้ชมแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าก็ต้องจับตามองครับท่านว่าอนุทินเนวินจะมีหนทางอะไรต่อนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยทักษิณก็ได้ออกมาพูดประโยคนึงนะเนี่ยมันมีลูกชายของนักการที่อ่ะตอนนี้มีคนอยากเป็นนายกหลายคนแต่ว่ามีลูกชายนักการเมืองท่านหนึ่งนะเนี่ย ได้ไปพูดที่ต่างประเทศว่าภายในเดือนกรกฎานี้พ่อเขาจะเป็นนายกเดี๋ยวต้องเติมหรือไม่ไว้ก่อนว่าทักษิณบอกวันนี้ แล้วก็พิธีกรเนชั่นก็ทวนชื่อ พีรพันธ์ก็ไม่มีลูกชาย จุลินก็ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าแต่ไม่น่าจะมีไม่มีทั้งหมดเลยประวิตรก็ไม่มีนะครับท่านผู้ชมชัยเกษมก็ก็ไม่มีลูกชายเฮ้ยใครจะมีใครเป็นลูกชายคนนั้นที่ทักษิณบอกนะเนี่ยเฮ้ยแล้วเขาก็บอกต่อสาเหตุที่ไปพูดแบบนี้เพราะอยากจะทำให้หมอดูที่เคยดูไว้หืมเดี๋ยวได้เป็นนายกจะทำให้หมอดูนั้นสมหวังนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้เกี่ยวกับไอ้เขมรล่างเขมรบนหรือเปล่าก็ไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ๆครับท่านสนใจสั่งซื้อสินค้า add ไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้นะครับท่านผู้ชมเป็นมะม่วงหิมพานต์แอลมอนด์ปลาเกล็ดขาวอบกรอบลูกหยีห้าร้อยกรัมสองร้อยสี่สิบบาทสองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับท่านสั่งได้ทางไหนจิ้มลิงก์ไลน์ที่ผมปักหมุดไว้บนสุดของคอมเมนต์นะครับหากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านจึงขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับผม ลืมขายของ